โอเคนะครับมาถึง part 4 part ที่4 part เนี้ยง่ายนะครับง่ายแต่เวลาผมแนะนำเนี่ยจะเอามาไว้สุดท้ายเพราะมันง่ายนะครับ ใช้หลักการเดียวกันเลย2ไป8 8ไป2 2ไป16 16ไป2เนี่ยใช้หลักการเดียวกันนะครับ นะฮะ เอาเลขฐานขึ้นมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะการเขียนฐาน ฐาน2ผมแนะนำให้เขียนแบบ4บิตไปเลยนะครับ ฐาน8แล้วก็ฐาน16ตัวอย่างแรกนะครับ ฐาน2เป็นฐาน8นะฮะเช่น ฐาน2เป็นฐาน8นะฮะ1011นะครับการจะแปลงเป็นฐาน8มันง่ายมากเลย เดี๋ยวให้นับจากทางขวานะครับ นับมา3หลัก1 2 3แล้วขีดนะครับ แล้วก็1 2 3สมมติเดี๋ยวกลัวคนงงใส่ไว้ใส่เผื่อไว้นะครับ ทีนี้นะครับพอเราได้เลขแล้วนะฮะเราจะได้เลขมาอยู่2ชุดใช่ไหมนะครับ ก็คือ111กับ10ใช่ไหมครับดังนั้นเอาไปเทียบตารางเลยครับ111นะครับ111อย่างเงี้ยตรงกับฐาน8เลขอะไรครับ เลข7นะครับนี่นะ111นะครับ10นะครับเอาง่ายๆถ้าใครงงนะจะเป็น010นะครับ010นะครับก็ตรงกับเลข2นะฮะ งั้นคำตอบง่ายๆเลยนะครับ พอเทียบตารางเสร็จแล้วก็เป็น27ฐาน8นะครับ27ฐาน8นะครับ8แปลงฐาน8เป็นฐาน2นะครับโจทย์ก็คือ2 4 6 2 4 6นะครับ เดี๋ยวเราจะ กระจายโจทย์ออกมานะครับ เลข6นะฮะเราไปเทียบเลยเลข6ฐาน8เลข6ฐาน8คือตรงนี้ใช่ไหมครับ แปลงมาเป็นฐาน2ได้เลขนะฮะ110นะฮะ เขียนนะครับ เลข4นะครับ เลข4ฐาน8นะครับเลข4ฐาน8พอเขียนออกมาแล้วก็จะได้100นะครับ เลข2ฐาน8นะครับ เลข2ฐาน8ตรงกับเลขฐาน2ก็คือ010นะครับ010นะครับ ดังนั้นฐาน 8 เป็นฐาน 2 นะครับ เรา จะได้นะครับก็คือเอามาเขียนใหม่นั่นเองนะครับจะเป็น 1 0 1 0 0 1 1 0จริงๆเขาจะไม่นิยมนะครับ ถ้าด้านหน้าเป็น0เนี่ยเขาจะไม่นิยมเอามาเขียนเนาะ ไม่นิยมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามาเขียนก็ได้ โอเคนะครับ ฐาน 8 นะครับ ก็จะมี เวลาแบ่งนะฮะจะแบ่งเป็น 3 หลักนะครับ 3 หลัก ฐาน 2 ไปฐาน 16เนี่ย มันจะแบ่ง 4 หลักนะครับข้อต่อไปนะครับ ฐาน 2 เป็นฐาน 16เนี่ยแบ่ง 4 หลักนะครับย้อนนะฐาน 8 นะครับให้แบ่ง 3 หลัก ฐาน 16 ให้แบ่ง 4 หลักนะครับ 1 2 3 4 ขีดนะครับ 1 2 3เติม 4 อะไรจะได้ไม่งงนะครับ จากนั้นนะฮะพอเราได้เลขแล้วนะครับ ชุดแรกนะครับ1001นะครับ1001ฐาน 2 เราจะแปลง 2 เป็น 16 ใช่ไหมครับ1001ฐาน 2 แปลงเป็นฐาน 16 ก็คือเลข 9 นะครับ0111 นะครับ0111 นะครับ ฐาน 2 นะครับ แปลงเป็นฐาน 16 ก็คือเลข 7 นะครับ ดังนั้น นะคำตอบนะเมื่อเทียบกับตารางฐาน 16 นะคำตอบก็คือ 79 นะครับ ฐาน 16 79 ฐาน 16 นะครับ อีกหนึ่งข้อนะครับที่ใช้หลักการเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือฐาน 16 เป็นฐาน 2 ฐาน 16 เป็นฐาน 2 โจทย์ก็คือ AEC โจทย์นี้ถ้าจำไม่ผิด ไม่เคยเจอที่ โคราชนะครับ AEC อะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับในยกตัวอย่าง AEC นะครับ ฐาน 16 แปลงเป็นฐาน 2 นะครับ เราก็นะครับจับนะโจทย์นะฐาน 16 3 ตัวนี้กระจายออกมาเลยครับ C นะครับ C ก็คือตัวนี้ใช่ไหม C มาเทียบกับฐาน 2 นะครับ ก็คือ จะได้1100 นะครับ E ตัวนี้นะครับมาเทียบฐาน 2 1110 นะครับ A นะครับคือตัวนี้ ครับเทียบ กับฐาน 2 4 บิตนะครับ จะได้ 1010 โอเค นะครับ จากนั้นก็ จะได้ฐาน2คือเอามาเขียนใหม่นะครับ 1 0 1 0 1 1 1 0 1 1 0 0 นะครับ แค่นี้เอง